ครับหลวงพ่อครับหลังจากช่วงเช้าที่อดีตท่านเจ้าอาวาส มาทำการลาสิกขาเนี่ยฮะได้มีการพูดคุย เปิดใจอะไรกันบ้างไหม
ขอเจริญพรเมื่อเช้าเนี่ยท่านอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร และก็อดีตเจ้าวัดท่าหลวงปัจจุบันก็คือทิศวิรัต ได้ทำการลาสิกขาแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเนื่องจากว่า อยู่ในอาการเศร้าใจนะของท่านเราก็เลยไม่อยากรบกวนในเรื่องของด้านจิตใจของท่านเพราะว่า คนที่บวชมานานเนี่ย หลายสิบปีเนี่ย เมื่อเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย ผ้าเหลืองที่ตนเองเคยครองอยู่เนี่ย สลัดออกจากกายเนี่ย ไม่ว่ารูปไหน จะย่อมมีความทุกข์ระทมใจนะเพราะว่าท่านมีความคุ้น มีความผูกพันกับผ้ากาสาวพัสที่ตนเองได้ห่มไว้ ฉะนั้นเมื่อจะต้องถูกเปลื้องผ้าออกเนี่ย น้ำตาแห่งความเสียดาย แห่งความเสียใจก็จะปรากฏขึ้นฉะนั้นเมื่อเช้าอาตมาก็เลย ไม่ได้ถามอะไรท่านมากนักท่านก็ขอลากลับไปที่จังหวัดพิจิตรนะก็ไม่ทราบว่าไปพักที่ไหนอาจจะไปพักบ้านญาติหรือไปพักบ้านลูกศิษย์เนี่ยนะก็อันนี้ไม่ทราบเนื่องจากว่าท่านขอกลับไปพิจิตรเลยหรืออาจจะไปเคลียร์งานอะไรของท่านเนี่ยนะฉะนั้นก็ไม่ทราบในส่วนนี้แต่ว่าท่านมีความประสงค์มาลาสิกขาที่วัดตาฟ้าเนี่ยก็ด้วย ความคุ้นเคยที่ เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองร่วมกันมาก่อนนะก็เลยท่านก็อยากจะมาลาสิกขาที่นี่ซึ่งก็ไม่พอไกลด้วยแล้วก็มีความ สะดวกในการเดินทางท่านจึงมาที่นี่
มีน้ำเสียงสั่นเครือเหมือนฟังดู
น้ำเสียงท่านเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งเมื่อตอนท่านสึกเนี่ย อาตมาชื่นชมท่านนะว่าท่านเปล่งวาจากล่าวคำลาสิกขาเนี่ยท่านก็สั่นเครืออยู่แล้วหลังจากที่ ลาสิกขาเสร็จแล้วเนี่ยท่านได้ขอขมา กรรมนะว่าสิ่งที่ท่านผิดไปเนี่ย ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นท่านขออโหสิกรรมและขมากรรมไม่ถือโทษโกรธใครทั้งสิ้นอันนี้ก็ต้องถือว่าจิตของท่านตรงนั้นเนี่ย อาตมาถือว่าจิตของท่านสูงมากคนเนี่ยจะคิดตรงนั้นไม่ได้ง่ายๆหรอกนะว่าจะมาขอขมากรรมว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยร่วงเกินและผิดพลาดพลั้งไปขออโหสิกรรมแล้วก็จะไม่ถือโทษโกรธใครทั้งสิ้น อันนี้ต้องถือว่าในขณะดวงจิตที่กำลังเศร้าหมองตรงนั้นเนี่ยคิดคำนี้ได้อาตมาว่า ท่านต้องถือว่าท่านเก่งนะก็สงสารเห็นเมื่อเช้าก็ต้องยอมว่าสงสารเป็นธรรมดาเพราะหนึ่ง คนรู้จักกันนะแล้วก็ท่านก็บวชมานานแล้วเนื่องจากว่าท่านก็ในขณะที่บวชอยู่ก็ได้ทำคุณประโยชน์นะต่อพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือวิทยาลัยสงฆ์พิจิตรเนี่ย ท่านเป็นคนที่ก่อตั้งมา มีความวิริยะอุตสาหะในจังหวัดพิจิตรไม่มีมหาวิทยาลัยแต่ท่านสามารถก่อตั้งมหาวิทยาลัยให้เกิดขึ้นท่านก็ถือว่ามีความจริงใจในการทำประโยชน์การศึกษาฉะนั้น สิ่งที่ท่านได้ทำไว้แล้วก็ต้องถือว่าเป็นคุณและเป็นประโยชน์ต่อสังคมที่ผ่านมาแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อไป ฉะนั้นในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นพระอยู่เนี่ยท่านก็ได้บำเพ็ญตน ให้กับสังคม เช่น เราจะเห็นตามสื่อต่างๆว่าไฟไหม้น้ำท่วมอยู่ที่ไหนท่านก็จะออกไปช่วยสังคมเรื่อยๆ ฉะนั้นวิถีชีวิตของท่านเมื่อท่านเป็นพระอยู่ท่านได้ทำประโยชน์ ถือว่ามีคุณค่าต่อพระพุทธศาสนาและต่อสังคมเป็นอย่างมาก เมื่อท่านสึกหาลาเพศไปแล้วมีคนถามว่าจะไปทำอะไรอย่างไรนั้น ก็ชีวิตมันต้องเดินมันต้องต่อสู้สักวันหนึ่งต้องไปได้นะด้วยความมีสติสมาธิและปัญญาซึ่งจะต้องเพาะบ่มขึ้นมาใหม่ ไปทดแทนกับความเศร้าใจเสียใจที่ผ่านมานะก็ขอให้ ทุกรูปนะที่สึกไปเนี่ย ก็อยากให้สาธุชนเป็นกำลังใจให้ท่านนะท่านผิดแล้วก็ อโหสิกรรมให้ท่านบ้างอย่าไปซ้ำเติมนะอย่าไปโกรธไปเกลียดอะไรจนมากไปถ้าไม่พอใจก็ขอให้พอใจไว้ในส่วนตัวนะก็ขอฝากตรงนี้ไว้เพราะทุกรูปเนี่ย ได้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติพระพุทธศาสนามาเป็นจำนวนมากแต่ท่านพลาดไปด้วยการกระทำซึ่งเป็นวิบากกรรมของท่านเอง
หลวงพ่อได้ให้กำลังใจอะไรเป็นแบบในฐานะที่พูดภาษาชาวบ้านคือเคยร่วมงานกับท่าน
ก็ให้กำลังใจท่านว่าได้แค่ตบไหล่ท่านว่าสู้ๆนะต้องเข้มแข็งเพราะชีวิตเราต้องเดินต่อไม่ไปยึดติดกับสิ่งอดีตแต่อดีตให้เป็นครูเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้เพื่อเดินไปสู่อนาคตถ้าเราไปยึดติดกับอดีตว่าเราเคยเป็นเจ้าคณะจังหวัดเคยเป็นเจ้าคุณเราก็จะมีความทุกข์ความเครียดแค้นตลอดตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าสิ่งที่เป็นอดีตเป็นครูของเราผ่านไปแล้วจงอยู่กับปัจจุบันให้ได้เพื่อดำเนินไปสู่อนาคตให้ดีให้มีความสุขเพราะฉะนั้นกำลังใจในยามนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องให้กับท่านและทุกรูปที่ลาสิกขาไปในเหตุเกิดกรณีกับสีกาที่ ได้ทำ เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ที่เราได้ทราบกัน
โทษครับท่านน้ำตาไหลร้องไห้ไหม
ท่านร้องไห้อยู่แล้วนะท่านร้องไห้ก็คือธรรมดานะเพราะว่าหนึ่งชีวิตมันผูกพันกับผ้าเหลืองมันตั้งหลายสิบปีนะจู่ๆปั๊บเนี่ยจะต้องจากผ้าเหลืองที่ตัวเองเคยห่มอยู่เนี่ย
ตั้งแต่เป็นสามเณรไหมครับท่าน
ท่านบวชตั้งแต่เป็นสามเณรมันก็เป็นธรรมดาบวชตั้งแต่อายุ12 13ประมาณนั้นนะ ก็มีความผูกพันพอมีความผูกพันปั๊บมันก็เสียดายคนเรามันธรรมชาติของสังคมในโลกนี้อะไรที่เราผูกพันเราจะเสียดายเหมือนกับภรรยาเราพ่อเราแม่เราเนี่ยเราผูกพันเวลาท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะต้องลาจากเราไปเนี่ยเราก็จะเสียใจเป็นธรรมดาท่านพระภิกษุที่ ต้องลาสิกขาในครั้งนี้ทุกรูปเนี่ย อาตมาเชื่อว่าท่านเสียใจทุกรูปแต่ว่ามันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยก็จึงอยากให้สังคมว่าอย่าซ้ำเติมท่านมากจนเกินไปจงอโหสิกรรมและให้อภัยอภัยทานเป็นการทำบุญที่ดีและประเสริฐอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นให้อภัยกัน แล้วก็ต่อสู้กันเพื่อทำความดีต่อไป
ครับขอบคุณครับ